หากคุณผู้ชมค้นหาใน Google ว่าใครคือผู้ที่เดินทางรอบโลกเป็นคนแรกได้สำเร็จ มันก็จะขึ้นชื่อของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Ferdinand Magellan ค่ะ แต่เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ เพราะจริงๆแล้วผู้ที่เดินทางรอบโลกได้สำเร็จเป็นคนแรก มีชื่อว่า Sir Francis Drake ต่างหาก เอ้า มันยังไงกันแน่เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะคะ ว่าใครเป็นคนที่เดินทางรอบโลกได้สำเร็จกันแน่ ว่าแต่เรื่องมันกลับตาลปัตรกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร แล้วความจริงคืออะไรกันแน่ งงไปหมด ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแอนจะเล่าให้ฟัง อันดับแรกเราขอเล่าถึง Ferdinand Magellan ก่อนนะคะ Ferdinand Magellan เป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ferdinand magellan ได้เป็นผู้นำกองเรือโปรตุเกส เดินเรือจากเมืองเซบียา ประเทศสเปน เดินทางจากมหาสมุทรแอตแลนติก ผ่านช่องแคบอเมริกา เข้าสู่มหาสมุทรแห่งใหม่ที่เขาได้ค้นพบ ซึ่งมันเป็นมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ คลื่นลมเงียบสงบ นั่นจึงเป็นที่มาของการตั้งชื่อมหาสมุทรแห่งนี้ว่าแปซิฟิก ซึ่งในภาษาละตินแปลว่าความสงบสันตินั่นเองค่ะ แล้วการเดินทางครั้งนี้ก็ยังถือเป็นการเดินทางโดยเรือรอบโลกครั้งแรกอีกด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามาเจลแลนไม่ได้เป็นผู้นำการเดินเรือรอบโลกตลอดเส้นทาง เหตุผลก็คือเขาได้ถูกชนพื้นเมืองลาปูลาปู สังหารที่เกาะมักตันในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ซะก่อนค่ะ เหตุผลที่เขาโดนฆ่าแอดขอเล่าแบบนี้นะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่มาเจลแลนออกเดินเรือ พวกเขาก็มีการแลกเปลี่ยนเสบียงอาหาร และเรียนรู้ประเพณีท้องถิ่น ไปจนถึงการเผยแผ่ศาสนาคริสต์และจูงใจผู้นำของชนพื้นเมืองต่างๆที่เขาได้พบเจอให้เข้ารีตเป็นคาทอลิก และเมื่อคณะเดินทางของมาเจลแลนมาถึงเกาะมักตัน พวกเขาก็ทำเหมือนเดิมค่ะ คือแลกเปลี่ยนสินค้าและเสบียงอาหาร แล้วก็เผยแผ่ศาสนา แต่จุดเกิดเหตุมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เพราะผู้นำของเผ่าที่เกาะนี้เขาไม่ต้องการศาสนา แถมมาเจลแลนยังเคยไปผูกมิตรกับศัตรูคู่อาฆาตของชนเผ่านี้ด้วย เมื่อผู้นำของเผ่ารู้แบบนี้ มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกสังหารนั่นเองค่ะ ในตอนนั้นจากลูกเรือทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด คนที่ออกเดินทางไปกับเรือ ห้า ลำ มีเพียง สิบแปด คนเท่านั้นที่สามารถเดินเรือรอบโลกได้สำเร็จ และกลับไปยังสเปนได้ในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มาเจลแลนก็เคยเดินทางจากยุโรปไปทางตะวันออกสู่คาบสมุทรมาลายูมาแล้วนะคะ ฉะนั้นเขาถือเป็นนักสำรวจคนแรกๆของโลกเลยค่ะ ที่ได้เดินทางข้ามเส้นเมริเดียนเกือบทุกเส้นบนโลกใบนี้ ก็เป็นอันจบ part ของ Ferdinand Magellan ลงไปแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึง Sir Francis Drake กันบ้างค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่พ่อของเขาจะจากไป ฟรานซิสก็ถูกเลี้ยงดูมาท่ามกลางญาติพี่น้อง นั่นก็คือครอบครัวฮอว์กินส์ ซึ่งประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าทาสและผู้บัญชาการทหารเรือด้วยค่ะ ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เขาสำเร็จการศึกษาด้านการค้าในแอฟริกา และในปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาได้สั่งการเรือของเขาเอง ในกิจการการค้าทาสที่ผิดกฎหมายของครอบครัวฮอสกิน ในอาณานิคมของสเปนแถบทะเลแคริบเบียน จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ฟรานซิสพากองเรือค้าทาสไปที่ทะเลแคริบเบียน และแอฟริกาตะวันตก ที่ซึ่งเขาได้รับทักษะการเดินเรือและประสบการณ์อันทรงคุณค่า แต่การเดินทางครั้งนี้มันต้องพังทลายจากหายนะ เมื่อพวกเขาถูกมรสุมพัดผ่านทำให้กองเรือได้รับความเสียหาย คณะเดินทางต้องหาที่เทียบท่าสำหรับซ่อมเรือ ซึ่งในเวลานั้นมันก็มีแต่ประเทศเม็กซิโกนี่แหละค่ะ ที่พอจะเทียบท่าได้ แต่ปัญหาคือมันจะเทียบท่าได้ยังไง ในเมื่อประเทศเม็กซิโกเป็นอาณานิคมของสเปน แถมเป็นศัตรูตัวฉกาจของอังกฤษอีกด้วย แต่ตอนนั้นพวกเขามีทางเลือกไม่มากนัก ยังไงก็ต้องเทียบท่าให้ได้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คณะเดินทางถูกกองกำลังสเปนโจมตี ในซานฮวนเดอูลูอา ประเทศเม็กซิโก เหตุการณ์นี้ทำให้ฟรานซิสหัวร้อนจัดเลยค่ะ เพราะลูกเรือหลายคนเสียชีวิต ส่วนตัวฟรานซิสหลบหนีระหว่างการโจมตี และเดินทางกลับอังกฤษมาได้โดยเรือลำเล็กค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นสเปน แม้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะประสบความล้มเหลว แต่ก็ทำให้ฟรานซิสได้รับความสนใจจากควีนอลิซาเบธที่หนึ่ง ผู้ซึ่งลงทุนในกิจการค้าทาส ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฟรานซิสได้ออกเดินเรืออีกครั้งอย่างกล้าหาญ โดยกองเรือห้าลำ เป้าหมายหลักของการเดินทางในครั้งนี้นั่นคือ หนึ่ง การสำรวจดินแดนที่ไม่ได้อยู่บนแผนที่ สอง โจมตีอาณานิคมของสเปน และ สาม ปล้นทรัพย์สมบัติ ฟรานซิสพาคณะเดินทางล่องเรือไปตามชายฝั่งของอเมริกาใต้ และเขาได้กลายเป็นชาวอังกฤษคนแรกที่ไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ในที่สุด ฟรานซิสก็ประสบความสำเร็จในการเดินทางมายังสถานที่ที่เรียกว่าช่องแคบมาเจลลัน บริเวณปลายสุดทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ ฟรานซิสและคณะเดินทางของเขาก็ต้องเผชิญหน้าต่อความอันตรายที่ยิ่งใหญ่ เพราะระหว่างที่พวกเขากำลังข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่นั้น พวกเขาก็ต้องพบเจอกับพายุที่โหมกระหน่ำ แถมช่วงเวลาเดียวกันนี้ บนเรือก็ยังต้องมาขาดแคลนน้ำและอาหารด้วย ไม่นานนักพวกเขาก็ติดอยู่ในพายุ โดยเรือลำอื่นๆได้กลับทิศทางและเดินทางกลับอังกฤษไป เหลือก็เพียงเรือของฟรานซิสเพียงลำเดียวเท่านั้นค่ะ หลังจากลอยลำอยู่นาน ฟรานซิสก็พาเรือแล่นไปตามชายฝั่งของชิลีและเปรู และปล้นเรือค้าขายของสเปนที่ไม่มีการป้องกัน ซึ่งเต็มไปด้วยทองคำแท่งค่ะ ฟรานซิสขึ้นฝั่งอย่างมีชื่อเสียงนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย หลังจากซ่อมแซมเรือและเติมเสบียงอาหาร ฟรานซิสก็ออกเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ผ่านมหาสมุทรอินเดีย และเดินเรือรอบแหลมกู๊ดโฮปกลับไปยังอังกฤษ โดยลงจอดที่เมืองพลีมัธในปี หนึ่งพันห้าร้ ร้อยแปดสิบ ดังนั้น ฟรานซิสจึงกลายเป็นชาวอังกฤษคนแรกที่เดินทางรอบโลก และเป็นบุคคลที่สองรองจากฮวน เซบาสเตียน เอลกาโน ซึ่งรับหน้าที่ต่อในคณะสำรวจของ ferdinand magellan ภายหลังจากการเสียชีวิตของเขาค่ะ ก็เป็นอันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับประวัติความเป็นมาของ sir ' francis drake ได้ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้ว คุณผู้ชมก็คงจะต้องตัดสินใจกันเองแล้วล่ะค่ะ ว่าใครคือผู้ที่ได้เดินทางรอบโลกสำเร็จเป็นคนแรก แต่เดี๋ยวแอดขอเสริมนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้ที่แอดเล่าไปว่าตอนที่ฟรานซิสออกเรือมา แล้วต้องมาเจอกับมรสุม จนต้องเทียบท่าที่เม็กซิโก แต่พวกเขาก็ต้องโดนกองกำลังสเปนโจมตี คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะ ว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้สเปนกับอังกฤษไม่ถูกกันในช่วงเวลานั้น ตอนนั้นน่ะเป็นสมัยของควีนอลิซาเบธที่หนึ่งกับพระเจ้าฟิลิปที่สองแห่งสเปนค่ะ ชนวนเหตุของเรื่องเนี่ยก็มาจากสเปน ได้จมเรือสินค้าหลายลำของเซอร์จอห์นฮอสกิน คนที่ชุบเลี้ยง sir francis drake เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทำให้เรือของอังกฤษเกือบทั้งหมดอับปางลง sir francis drake ผู้เป็นญาติจึงรู้สึกโกรธแค้นสเปนอย่างมาก เขาเลยได้ตั้งตัวเป็นโจรสลัดในเขตทะเลแคริบเบียน เพื่อปล้นสะดมเรือของสเปน และความสำเร็จในการปล้นสะดมพวกสเปนหลายต่อหลายครั้ง ก็ทำให้ sir francis drake กลายเป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในตอนนั้นเลย และหลังจากนั้นอังกฤษและสเปนก็กลายเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จริงๆรายละเอียดในการเดินทางของแต่ละคนมันมีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่แอดเนี่ยก็เอามาเล่าแบบคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆ และแอดก็หวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นความรู้รอบตัวให้กับใครหลายคนได้นะคะ วันนี้แอดคงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ